สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวสงขลา ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ จังหวัดสงขลาตั้งอยู่ในภาคใต้ของประเทศไทย เป็นเมืองประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีการค้นพบหลักฐานได้แก่ ขวานหิน ซึ่งเป็นเครื่องมือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่อำเภอสทิงพระ สงขลามีชุมชนโบราณและเมืองเก่าแก่ มีโบราณสถาน โบราณวัตถุ ขนบธรรมเนียมประเพณี มีการละเล่นพื้นเมือง และศิลปะพื้นบ้าน ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ไปดูภาพเก่าชาวสงขลาในอดีตกันครับ ภาพที่หนึ่งชายเกษตรกรกับลูกฟักแฟงขนาดใหญ่ที่เขาปลูกไว้ ที่ตำบลปาดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สอง ทีมงานสำรวจดินและการเกษตรของดอกเตอร์โรเบิร์ต ลาริมอร์ แพนเดิลตัน นักวิทยาศาสตร์ทางดินและการเกษตร ชาวอเมริกันที่แม่น้ำ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ในอดีต อำเภอควนเนียงเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ภาพที่สาม ทีมงานสำรวจดินและการเกษตรของดอกเตอร์โรเบิร์ต ลาริมอร์ แพนเดิลตัน นักวิทยาศาสตร์ทางดินและการเกษตร ชาวอเมริกันกับเกษตรกรชาวจีน ที่แม่น้ำ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สี่ ชายเกษตรกรกับหาปุ๋ยมูลค้างคาวจำนวนสองหาบเพื่อนำปุ๋ยไปใส่ในนาข้าว มีตัวรองรับกระสอบปุ๋ยหรือแสกและมีคันหาบที่อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ ห้า ทีมงานสำรวจดินและการเกษตรของดรโรเบิร์ตลาริมอร์แพนเดิลตันที่น้ำตกตำบลท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สองตุลาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ หก กลุ่มชาวนาชายกำลังหาปุ๋ยมูลค้างคาวเพื่อนำปุ๋ยไปใส่ในนาข้าวภาพที่ตลาดอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สามตุลาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เดิมอำเภอควนเนียงเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา ภาพที่ เจ็ด เด็กหญิงวัยอนุบาลแต่งตัวสวยน่ารักยืนแอคชั่นถ่ายรูปบริเวณหน้าบ้านที่อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สามตุลาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ แปด เกวียนบรรทุกมันสำปะหลังไปโรงงานแป้งมันในอดีตชาวภาคใต้จะนิยมใช้ควายเทียมเกวียนภาพที่ถนนหลวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สี่ตุลาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ เก้า รถยนต์ทีมงานสำรวจดินและการเกษตรของดรโรเบิร์ตลาริมอร์แพนเดิลตันนักวิทยาศาสตร์ทางดินและการเกษตรชาวอเมริกันกำลังเดินทางไปโรงงานแป้งมันและสาคูที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สี่ตุลาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และภาพที่ สิบ ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายคนงานชายกำลังทำงานที่โรงงานผลิตแป้งมันและสาคูอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สี่ตุลาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ